ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะอีกสักครั้งนะครับ นะฮะ นะครับอาม่าเป็นไงครับ ถูกใจไหมฮะ ถูกใจนะขอบคุณมากครับนะฮะน่ารัก อะไรนะ ฟังทั้งคืนเลยเหรอ อาม่าร้องร้องเพลงผมได้หรือยังครับฟังทั้งคืนขนาดนี้ โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยครับผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับผมน่ารักน่ารักทุกคนเลยนะครับในงานนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันที่ทุกคนจะมีความสุขบวกกับเป็นวันวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับอวยพรให้กับทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆในวันนี้นะครับความรักที่เป็นสีเทาหรือว่าไม่ค่อยสวยงามขอให้กลับมาสวยงามในสภาพแวดล้อมทุกคนนะครับผมในวันนี้และตลอดไปตลอดทั้งกันทุกคนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขออวยพรนะครับผมให้อาม่านะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆนะครับนะฮะรักนะครับผมรักทุกคนเลยนะฮะวันนี้น้องลูต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับขอบคุณพี่ๆทีมแดนเซอร์นะครับขอบคุณงานขอบคุณเวทีขอบคุณทุกคนเลยนะฮะวันนี้ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะฮะวันนี้น้องลูมามอบความสุขให้ทุกคนเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้น้องลูขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับ ลีโอไป เบียร์ช้างขึ้นมาเลย แน่นอนมาก ขอบคุณมากครับนะฮะ ใส่ชุดสีลีโอเอาตะกร้ากล้วยไปด้วยฮะ เอาตะกร้ากล้วยไปด้วยเออ อะไรวะเอาแต่เงินไปเอาตะกร้าไว้ให้กูหยิบ ขอบคุณมากๆครับ เห็นท่านมีรอยยิ้มก็ภูมิใจ อาม่าชอบเพลงหวานเพลงวิสุทธ์ชอบนะครับ แต่ผมจะไม่ร้องถ้าร้องแล้วจะได้มากกว่าลีโอ ผมอยากให้นักร้องในวงร้อง ถ้าผมร้อง โต๊ะที่นั่งอยู่ จะขาวเลย อ่าเนี่ยเห็นไหม พอลีโอลงเวที นะครับ แฟน ชีวิตไม่เคยเห็นใจออสน่ารักเลย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะดูอ๋อ ที่ถือมานี่ไม่ได้ไปไหน จะมาถ่ายรูป โอเค จ้าอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ยแม่ อ๋อวัดนิเทศอ๋อ อาจารย์ทะเลาะกันสนิทกันไม่ใช่ทะเลาะกัน นะ ขอบคุณมากๆครับ และบนเวทีแห่งนี้ จะขยับความสุข ขยับความสนุก นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าวันนี้เป็นวัน แซยิดของอาม่าหลิน ไม่หนีไปไหนแฟนคลับตัวจริงนั่งอยู่ข้างหน้า บอกเค้กไม่ต้องเป่าไหน จ๋า อะไรนะ เนี่ยขนาดงานอย่างนี้ยังขยับเลย ผมจะประกาศเป็นครั้งสุดท้ายและครั้งเดียวนะครับ ท่านเจ้าของรถทะเบียนกไก่จอจาน สองหกห้าหนึ่งนครนายกขณะนี้รถท่านได้หายแล้วครับผม เดี๋ยวลูกเองนะครับเฮ้ยรถกู หายได้ยังไง ธรรมดานะครับอ่า อาจารย์พร้อม นักร้องพร้อม แดนเซอร์พร้อม โอเค ไม่พร้อมได้ไงกินโต๊ะกูจนหมดแล้วเนี่ย เจ้าภาพเขาก็เห็นว่าเออ มาทีหลังยังไม่ได้กิน ขอบคุณมากครับ เอาเย้าแย่กัน สนุกกันต่อเนื่อง ขยับ เพื่อออกกำลังกาย ความสุขที่ท่านมีอยู่ หน้าเวทีเต็มที่ รถก็พร้อมเพรียง และช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป
นะคะแม่แล้วเจอกันนะคะไรหน้าเนาะ
บัตรฮะ